สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องจามตามสไตล์อีกแล้วนะคะ แต่งครบจัดเต็มจบที่น้องจามตามสไตล์ค่ะ วันนี้ค่ะ น้องจามจะพามาดูเจ้ากระบะสี่ประตูสุดฮิตนะคะ รุ่นอะไรรุ่น XLS นั่นเอง มาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้น้องจามจัดแคมเปญอะไรสำหรับลูกค้าของน้องจามนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ลูกค้าบอกว่าขอฟรีชุดแต่งน้องจามก็จัดแคมเปญนี้ไปให้เลยจ้าแปลง wide body ค่ะ แล้วก็มีไฟ Matrix แอล อี ดี ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็ใส่เป็นชุด Raptor นะคะ เป็นสเกลเดียวกับ Raptor วี หก เลยนะคะ มีไฟด้วย สาม ดวงด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือเลือกสีได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่มีไฟด้านในด้วย ลูกค้าก็สั่งติดเพิ่มนะคะนี่ แล้วก็ด้านล่างนะคะ พี่ๆสังเกตไหมคะว่าเหมือน Raptor เลยคันนี้ เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นสีบรอนซ์นะคะ เหมือนเป๊ะๆเลยมาดูกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ แปลง wide body คือตรงนี้ก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆ เพราะว่า XLS ตรงนี้จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นพระเอกของเราเลยนะคะ Matrix แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าสั่งทำเอาสีแดง นี่ดำตาสีแดงโหดมากเลยค่ะ มาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ ชุดของ Raptor จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบอย่างนี้นะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กลบ สี่สิบสี่ นะคะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ แล้วก็ยกอีก สอง นิ้วนะคะ แล้วก็เพิ่มออปชันมาตรงนี้นะคะ ก็คือใส่ปีกนกของออปชันมาด้วยค่ะ ประโยชน์ของปีกนกนะคะ คือไม่ให้ยางกินด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ยางก็เสมอหน้ายางกันเลยนะคะ เป็นไงคะ ชุดเซ็ตล้อคันนี้โหดไหมล่ะ แล้วก็มาต่อด้านข้างกันเลยนะคะ คันนี้ก็แต่งแบบ clean clean เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ มาต่อด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็แปลงไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยสวยมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านหลังเราก็ใส่แปลง wide body ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนูน Ranger ค่ะ ที่ฝาท้ายกระโปรงนะคะ ตรงนี้แล้วก็ติด template ตรงนี้ค่ะ เป็นคำว่า Raptor นะคะ ถ้าพี่ๆสังเกตดูก็คือเหมือน Raptor มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องจามพาไปดูข้างในอีกนะคะ ว่าข้างในของเจ้า XLS คันนี้ สวยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ ด้านในก็ให้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ แต่ว่าปรับยังเป็นปรับมือ manual อยู่นะคะนี่เกียร์ให้มาถึง หก speed นะคะ สวยมากเลยขนาดจอนะคะ ก็จะขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นรุ่น XLS คันนี้เลย แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ รีโมทเขาจะเป็นแบบไขนะคะนี่จะให้รีโมทให้กุญแจไปถึง สอง ดอกเลยนะคะ เป็นไงคะ คันนี้ดุโหดไหมคะ